ที่นี่ที่ไหนกัน ทำไมฉันถึงมาอยู่นี่ได้อะ จำได้ว่า
จำได้ว่าเจ้าอยู่โรงเรียนนี่
นั่นใครกัน
นั่นสินะ ข้าเป็นใครกันนะ เจ้าก็รู้ดีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
อยู่ไหนล่ะ อย่ามัวแต่ซ่อนตัว รีบโผล่หัวออกมาซะ
วาจาเจ้าช่างหยาบคายเสียจริงนะ
หรือว่าคุณคือ ปีศาจงั้นสินะ
ถูกต้องแล้ว ข้าคือปีศาจผู้หยิบยื่นพลังในการเปลี่ยนและกำหนดชะตาของผู้คน เป็นผู้กลืนกินชีวิตและความตาย ปีศาจแห่งโชคชะตามิราเคิล นั่นคือนามของข้า
ปีศาจแห่งโชคชะตา
ʀᴏsᴀʟɪ เจ้ามีความปรารถนาในพลังของข้าหรือไม่
ไม่
เจ้าคิดดีแล้วจริงเหรอ แต่ทว่าข้าเห็นถึงความปรารถนาในตัวเจ้านะ ความปรารถนานั้นข้าสามารถเติมเต็มมันให้เจ้าได้
ของแบบนั้นฉันไม่ต้องการหรอก
ตัวเจ้านั้นช่างน่าสังเวชนะ เด็กสาวผู้ไม่ยอมรับในโชคชะตาอย่างนั้นเลย ช่างน่าขันนักนะ อันตัวข้านั้นเฝ้ารอคอยที่จะได้พบกับผู้ที่เหมาะสมเช่นสตรีแบบผู้นั้นมานานนัก
แล้วยังไงต่อล่ะ จะบอกว่าฉันไม่เหมาะสมหรือยังไงล่ะคะ
หาใช่เช่นนั้นไม่ เจ้าช่างเหมือนกับนางผู้นั้นเสียอย่างกับว่าเป็นคนเดียวกันนะ
เข้าเรื่องมาเถอะค่ะ ฉันอยากกลับแล้ว
พี่ชายของเจ้านะ
อะไรนะคะ
โชคชะตาของเขาช่าง
อะไรโชคชะตาอะไร
เหตุใดข้าจึงต้องบอกเจ้าด้วยเล่า
บอกมาเดี๋ยวนี้นะ
ข้าบอกได้เพียงแค่ว่า พลังของข้าสามารถช่วยเขาได้ก็เท่านั้น ถ้าเจ้าต้องการข้าสามารถให้เจ้ายืมพลังของข้าไปใช้ได้นะ
ถ้าอย่างนั้น
ข้าน่ะไม่ปรารถนาในสิ่งที่ยิ่งใหญ่อันใดเพียงแต่ว่า
เพียงแต่อะไร
เจ้าจะให้ข้าได้หรือเปล่านะ แม่สาวน้อย
สิ่งนั้นคืออะไร ฉันยอมแลกทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้เขาปลอดภัย
มานี่สิ แล้วข้าจะบอกให้
ได้ ฉันตกลง
พันธสัญญาเป็นอันเสร็จสิ้น ไว้เจอกันใหม่นะผู้ทำพันธสัญญาตัวน้อย <laughs> ข้าไม่ได้พูดปดเสียอย่างไร ข้าก็ให้เจ้ายืมพลังแล้วตามที่ข้าได้กล่าวเอาไว้ เพียงแต่ข้าไม่ได้บอกเสียหน่อยว่าจะให้เจ้าไปเท่าไหร่นะ <laughs> โอ้ ข้าขอโทษนะ